Superman ในหนังสือการ์ตูน เปิดตัวเป็น Bisexual Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวสารที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ ถ้าอยากจะติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ ปัจจุบันสื่อต่างๆ พยายามให้ความสำคัญและก็ความเท่าเทียมเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงมีความพยายามในการใส่ตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศลงไปในผลงานครับ ไม่พ้นการ์ตูนค่ายดังจาก DC Comics ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วก็มีตัวละครที่เป็น แอล จี บี ที คิว มานานแล้วนะครับ แต่ข่าวใหญ่คราวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า comic เลือกที่จะเขียนเรื่องราวให้ตัวละครอันดับหนึ่งตลอดกาลของ ดี ซี อย่าง Superman เป็นไบเซ็กชวลครับเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะครับ มีคนออกมาวิจารณ์มากมายครับ อย่างพิธีกรจากสำนักข่าวที่ค่อนข้างจะ conservative นะครับ ก็ออกมาแสดงความเห็นว่าพวกเขาไม่ยอมรับ Superman อย่างเด็ดขาด เพราะคลาร์กเคนต์ต้องคู่กับลุยส์เลนเท่านั้นครับ พูดแบบนี้ก็โดนอำทันทีนะครับ เพราะนักข่าวคนนี้พูดโดยไม่รู้เลยครับว่า Superman ที่ ดี ซี เขียนเรื่องให้เป็นไบเซ็กชวลเนี่ยไม่ใช่คลาร์กเคนต์ครับ แต่เป็นลูกชายของคลาร์กเคนต์ต่างหากครับโดยข่าวบอกว่า DC Comics ยอมให้ตัวละครจอห์นเคนต์ลูกชายของคลาร์กเคนต์และลุยส์เลนเปิดกว้างทางเพศ ชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงในการ์ตูน Superman Son of Kal-El ฉบับวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับ ทอมเทเลอร์นักเขียนการ์ตูนได้พูดถึงการพัฒนาบทนะครับว่าเขาคิดอยู่เสมอครับว่าทุกคนต้องการซูเปอร์ฮีโร่และทุกคนสมควรได้เห็นพวกเขาในตัวฮีโร่ของพวกเขาครับซึ่งตัวทอมเทเลอร์ก็ดีใจมากๆนะครับที่ ดี ซี และ Warner Brothers ยอมรับไอเดียนี้ แล้วยังบอกว่าสัญลักษณ์ของ Superman คือการยืนหยัดเพื่อความหวังความจริงและความยุติธรรมเสมอครับ แต่วันนี้สัญลักษณ์ของความเป็น Superman จะนำเสนออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ เพราะวันนี้คนอ่านจะสามารถเห็นตัวเองในซูเปอร์ฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุดในการ์ตูนได้แล้วครับจอห์นสวมบท Superman บนพื้นโลกในขณะที่พ่อของเขาอยู่นอกโลก โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจอห์นเคนต์ได้ตกหลุมรักนักข่าวหนุ่มที่มีชื่อว่าเจนากามูระที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยครับ ในการ์ตูนฉบับใหม่จะได้เห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนแปลงไปในทางโรแมนติกครับ จิมลีผู้บริหารฝ่ายครีเอทีฟและสำนักพิมพ์ได้อธิบายว่าทาง ดี ซี ภูมิใจมากๆที่ได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้จากทอมเทเลอร์และจอห์นทิมครับและเลือกที่จะให้การ์ตูนมีเนื้อเรื่องที่เล่าเรื่องราวแบบสำรวจตัวตนของจอห์นเคนต์ครับ ซึ่งการเปิดเผยสถานะไบเซ็กชวลของจอห์นเคนต์ตามมาติดๆนะครับ หลังจากที่ทิมเดรกหรือว่าโรบินประกาศตัวเป็นไบเซ็กชวลใน Batman Urban Legends ครับส่วนทางฝั่ง Marvel ก็ไม่แพ้กันครับ เพราะกัปตันอเมริกาเวอร์ชันการ์ตูน Marvel คนใหม่เนี่ยก็ประกาศตัวเป็นเกย์เช่นเดียวกันครับ ขณะที่ Marvel Cinematic Universe ก็มีการให้ข่าวว่าจะมีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็น แอล จี บี ที คิว อยู่ใน Eternals เช่นเดียวกันครับขณะที่ตัวละครโด่งดังอย่าง Superman ในฉบับภาพยนตร์ตอนนี้เนี่ยยังพักเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าทาง Warner Brothers ตัดสินใจที่จะสร้าง Superman แบบ reboot แล้วก็หานักแสดงคนใหม่มาแทนเฮนรี่คาวิลครับ ข่าวลือเต็มไปหมดแล้วครับ มีทั้งข่าวที่บอกว่าหนังเวอร์ชันใหม่จะมี Superman เป็นคนผิวดำ แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ Superman คนผิวดำคนนี้อาจจะมีชื่อว่าคลาร์กเคนต์ด้วยซ้ำไปครับ และแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มาในทิศทางนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าในอนาคตอาจจะมีภาพยนตร์ Superman ฉบับไบเซ็กชวลออกมาเช่นเดียวกันครับ ความเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของ Superman ครั้งนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนะครับทิศทางนี้จะนำพาเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี ไปแบบไหนอันนี้ต้องติดตามกันในอนาคตครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ